คำถามนะคะ หัตถการอะไรยากที่สุดสำหรับหัตถการน้องสาวนะคะ แน่นอนรีแพร์มันต้องใช้ความชำนาญ เนื่องจากว่าช่องคลอดกับรูก้นเราอะค่ะ มันติดกันมากๆ มันบางมากหนึ่งเซน เพราะฉะนั้นเองถ้าเลาะผิดช่องคลอดกับรูก้นทะลุถึงกันได้เลยนะคะ มันก็จะเป็นรูในก้นเรา แล้วบางคนคลอดหลายท้อง เคยคลอดหมอตำแย หรือว่าคลอดเองแล้วหมอไม่ได้เย็บยิ่ง advance ยิ่งยากขึ้นไปอีกสำหรับเคสรีแพร์นะคะ ที่ทำกับคุณหมอไม่ชำนาญเนี่ยมันจะเป็นยังไง ส่วนตัวหมอพีที่เจอนะ ก็คือเคสบางเคสเนี่ยเขาทำจริงแหละ เย็บเข้าไปลึกแค่สองเซนอะแต่ว่าช่องคลอดเรามันยาว เจ็ดถึงแปด เซนค่ะ อันเนี้ยต้องบอกว่าเป็นกระชับปลอมนะคะ อีกเคสนะคะที่เจอก็คือเย็บจนแน่นมากๆ กลายเป็นพังผืดข้างใน ถ้าบางทีเอาเนื้อออกเยอะจนเกินไปอะมันตึงกลายเป็นพังผืดอยู่ข้างใน บางทีจะมาด้วยอาการเจ็บ มีอะไรกับแฟนแล้วมันเจ็บ มันก็เลยเป็นผลที่คนไข้ไม่ชอบใจหลังจากการทำกับคุณหมอไม่เชี่ยวชาญ จริงๆแล้วนะคะ ต้องถามประวัติคนไข้ก่อนเลยว่าอยากได้แบบไหนปัญหาหลักๆที่เราอยากแก้ไข เพราะว่าในส่วนของช่องคลอดเองเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ต้องตรวจร่างกาย บางคนบอกว่าคุณหมอทำไมมันต้องมาเจอ เพราะมันไม่เหมือนจมูกส่งรูปได้แล้วประเมิน อันนี้มันเป็นส่วนของช่องคลอด คนไข้ก็ต้องเข้ามาประเมินนะคะ ดูรอยโรคว่าเป็นยังไง ตรวจภายในก่อนนะคะ ว่ามีมดลูกหย่อนแอบแฝงด้วยหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเองเนี่ยมันเป็นหัตถการที่เราต้องมาคุยมาเจอหน้าการประเมินรอยโรคถึงจะพร้อมกับการผ่าตัดค่ะ
La Ferly Clinic เนรมิตทุกความสวยให้เป็นจริง